ในขณะที่หลายคนอาจจะมองข้ามช็อตไปถึงความเป็นไปได้ในการจะสลับขั้วสลับข้างกันสีแดง
ค่ะ
สีน้ำเงินผสมกับส้มใช่ไหมกรณีที่นายกแพทองธารอาจจะพ้นจากตำแหน่งไปอย่าเพิ่งมองไกลขนาดนั้นเพราะว่าศึกเฉพาะหน้านี้ยังคงอยู่ครับ
อืม
คนที่อยู่ในเกมเขายังไม่ได้มองไกลขนาดนั้นโดยเฉพาะ
ค่ะ
คู่รักคู่แค้นเก่าอย่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทย
ต้องจัดต้องเช็คบิล
ณขณะนี้มีสัญญาณจะปฏิบัติการรุกกลับภูมิใจไทยแบบเต็มสูบ
เอาจริงนะรุกกลับครั้งนี้รุกฆาตเลยหรือเปล่า
คือเพื่อไทยเนี่ยสัญญาณชัดเจนว่าไม่พอใจบทบาทฝ่ายค้านของภูมิใจไทยที่เอาจริงเอาจังมากแล้วก็ล้ำเส้นทั้งที่เพิ่งจะเป็นฝ่ายค้านแบบหมาดๆแต่กลับขู่ตรวจสอบรัฐบาลถึงขั้นจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วก็มีข่าวเดินเกมชิงเสียงสลับขั้วเตรียมตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลชิงอำนาจการเป็นรัฐบาลจากเพื่อไทยแม้ว่าจะเป็นช่วงสั้นๆก็ตามแต่ถ้าได้เป็นรัฐบาลรักษาการช่วงเลือกตั้งเนี่ยโอ้โหมันแปลว่ามันเป็นความได้เปรียบทางการเมือง
ค่ะ มาก อืม อืม อุ๊ยจริงนะ
เนี่ยในมุมของเพื่อไทยเนี่ยมองภูมิใจไทย
สำคัญนะ ค่ะ
แบบนี้จะจริงไม่จริงนั้นอีกประเด็นหนึ่งนะแต่ถูกมองแบบนี้มันจึงมีปฏิบัติการรุกกลับเริ่มเปิดฉากครับที่เราได้เห็นสัญญาณตั้งแต่ภูมิใจไทยถอนตัวออกไปแล้วรัฐมนตรีของเพื่อไทยมากำกับดูแลกระทรวงเดิม
เออ ค่ะ
ของภูมิใจไทยเนี่ยนะเราได้เห็นอะไรบ้างมีการชะลอโครงการเมกะโปรเจกต์ของ2กระทรวงคือกระทรวงศึกษาและกระทรวงอวรวมๆแล้วราวๆ 40,000 ล้านโดยเฉพาะโครงการเช่าแท็บเล็ต 20,000 ล้านของกระทรวงศึกษาและโครงการสร้างเครื่องกำเนิดแสงซินโครตรอนอีก 1.59 ล้านเนี่ยนะครับมีการทลายเครือข่ายเรียกหัวคิวต่อใบอนุญาตแรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะกัมพูชามูลค่าความเสียหาย 450 ล้านทั้ง3กระทรวงนี้เนี่ยดำเนินการไปแล้วซึ่งล้วนแต่เป็น3กระทรวงที่มีคนของภูมิใจไทยเคยนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการ
คืออันแรกเนี่ย 20,000 ล้านอีกอันหนึ่ง
1.59 หมื่นล้าน
หมื่นล้านมันก็เลยรวมเป็น 40,000 โอ้โห
รวมเป็น 40,000ล้าน นะขออภัยเมื่อกี้พูดตกคำว่าหมื่นล้านไป
เยอะจัง
1.59 หมื่นล้าน
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยคือการตีไปที่กล่องดวงใจของพรรคและผู้นำจิตวิญญาณพรรคนั่นก็คือการตรวจสอบที่ดินเขากระโดง นี่เป็นอำนาจของกรมที่ดินนะครับในความรับผิดชอบของกระทรวงมหาดไทยภายใต้การกำกับดูแลของบิ๊กอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการราชการแทนนายกรัฐมนตรีโดยเป้าหมายของปฏิบัติการรอบนี้เนี่ยคือยึดที่ดินกลับมาเป็นของการรถไฟเพิกถอนเอกสารสิทธิ์หรือเอกสารการครอบครองหรือใช้สิทธิ์ที่ดินทุกประเภทเนื่องจากออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งที่ดินเขากระโดงเนี่ยมีตระกูลการเมืองครอบครองอยู่หลายแปลงนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในยุคของบิ๊กอ้วน
ค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมาในยุคของมท.หนูคุณอนุทินนะครับกรมที่ดินปฏิเสธที่จะเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ดินเขากระโดงโดยอ้างว่าได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามมาตรา 61 แห่งประมวลกฎหมายที่ดินตามคำสั่งศาลปกครองแล้ว แต่ว่าการรถไฟส่งแผนที่กำหนดขอบเขตที่ดินของตนเองไม่ชัดเจนจึงไม่สามารถเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ได้ จนการรถไฟต้องออกมาโต้แย้งแล้วก็ยื่นฟ้องศาลปกครองซ้ำกลายเป็นข้อพิพาทระหว่าง2หน่วยงานแต่เมื่อบิ๊กอ้วนเข้ามาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยประชุมมอบนโยบายครั้งแรกไปแล้วเนี่ยครับได้สั่งการให้ฝ่ายกฎหมายไปตรวจสอบเอกสารและเรื่องราวทั้งหมด โดยรวบรวมหลักฐานจากทีมกฎหมายที่เคยช่วยสนับสนุนข้อมูลในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อครั้งเพื่อไทยและพรรคประชาชาติเป็นฝ่ายค้านในสภาชุดที่แล้วเอามาประกอบด้วย ผลการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าการสอบสวนของคณะกรรมการตามมาตรา 61 เป็นการสอบสวนที่ไม่ชอบและการลงมติไม่เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ดินเขากระโดงก็ไม่ชอบด้วยเช่นเดียวกันมีเหตุผลอยู่3ข้อที่เขาตรวจสอบพบเบื้องต้นแล้ว
อ้าว ใช่ค่ะ ตั้งนานตอนมท.หนูอยู่ก็ไม่พบ
ครับ
พอมท.ภูมิธรรมมาพบเลยนะคะเอาเหตุผล3ข้อที่ตรวจพบค่ะ1คือหลักเกณฑ์พื้นฐานในการออกหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินไม่ว่าจะเป็นโฉนดหรือว่านส.3 จะมีอยู่2ข้อนะคะคือมีการครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินและไม่เป็นที่ดินต้องห้ามมิให้ออกหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินความหมายของที่ดินต้องห้ามนะคะคือที่ดินซึ่งได้ห่วงห้ามเอาไว้เป็นไปตามกฎหมายอื่นก่อนวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับหมายถึงประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา 10นะคะในส่วนของที่ดินเขากระโดงตรงนี้เป็นที่สงวนห่วงห้ามตามพรบจัดวางการรถไฟและทางหลวงปีพ.ศ. 2464 ซึ่งประกาศเนี่ยใช้อยู่ก่อนประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับก็เลยออกเอกสารสิทธิ์ไม่ได้คุณผู้ชมเข้าใจไหมยังไม่รวมถึงที่ดินเขากระโดงเขาได้รับการพิสูจน์จากศาลไปจนถึงศาลฎีกาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเป็นที่ดินของการรถไฟเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยถือเป็นที่ดินที่รัฐสงวนเอาไว้เพื่อกิจการของรัฐห้ามเลยค่ะห้ามออกหนังสือแสดงสิทธิที่ดิน อันนี้เคลียร์และชัดเจนข้อ 2 คือคณะกรรมการสอบสวนตามมาตรา 61 ที่อธิบดีกรมที่ดินเขาตั้งขึ้นกรณีเขากระโดงเขาต้องตรวจสอบว่าที่ดินเขากระโดงเป็นที่รัฐหรือไม่ไม่ใช่ไปอ้างว่าแผนที่ไม่ชัดเจนส่วนการแก้ไขปัญหาโต้แย้งสิทธิ์ในที่ดินนะคะซึ่งเจ้าพนักงานที่มีอำนาจทำการสอบสวนเปรียบเทียบเนี่ยอย่างเช่นเขาไปตรวจแผนที่นะคะต้องเป็นการโต้แย้งสิทธิ์ระหว่างราษฎรกับราษฎรหรือเอกชนกับเอกชนเจ้าพนักงานที่ดินถึงจะทำการสอบสวนเปรียบเทียบได้จะเป็นไปตามมาตรา 60 เลยค่ะส่วนคณะกรรมการตามมาตรา 61 มีอำนาจหน้าที่คือดำเนินการสอบสวนพยานหลักฐานให้ได้ความไปสอบมาให้ได้ความได้มีการออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่อย่างไรตรงนี้ก็จะเป็นไปตามกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการในการสอบสวนและการพิจารณาเพิกถอนหรือแก้ไขการออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์การจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมหรือการจดแจ้งเอกสารรายการจดทะเบียนโดยคลาดเคลื่อนหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายปีพ.ศ. 2553 คณะกรรมการตามมาตรา 61 นี้นะคะคุณผู้ชมฟังดีๆก็คือต้องทำการสอบสวนรวบรวมหลักฐานทั้งหมดโดยเฉพาะพยานหลักฐานกระบวนการออกโฉนดที่ดินแต่ละแปลงซึ่งจะรวบรวมเอาไว้ ในแฟ้มสารบบที่ดินแต่ละแปลงเรียบร้อยอยู่แล้วแต่คณะกรรมการเนี่ยไม่นำพยานหลักฐานนี้มาพิจารณาไง จึงเป็นการรวบรวมพยานหลักฐานไม่ครบถ้วนเป็นการไม่ปฏิบัติตามกฎกระทรวงเท่ากับเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะที่สำคัญพอเมื่อที่ดินเขากระโดงเนี่ยยังเป็นที่ดินห่วงห้ามของรัฐสำหรับกิจการรถไฟย้อนไปตั้งต้นตั้งแต่ปี 2464 นะคะก่อนที่จะประกาศใช้ประมวลกฎหมายที่ดินปี 2497 ที่ดินเขากระโดงบทสรุปก็คือไม่สามารถจะออกเอกสารสิทธิ์ได้และคณะกรรมการสอบสวนมาตรา 61 เนี่ยก็ไม่มีอำนาจไปแก้ไขปัญหาโต้แย้งสิทธิ์ในที่ดินระหว่างรัฐกับเอกชนด้วยอีกต่างหากเพราะฉะนั้นกรมที่ดิน ต้องเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ดินบริเวณเขากระโดงเท่านั้นนี่คือไฟบังคับค่ะตามกฎหมายเพราะถือว่าออกโดยมิชอบด้วยกฎหมายนั่นเองทุกอย่างมันมัดไว้หมดแล้วนะคะเหตุผลต่อมาข้อที่3พนักงานที่ดินเจ้าพนักงานนะคะเคยให้การต่อศาลจังหวัดบุรีรัมย์ในคดีที่เอกชนเนี่ยผู้ครอบครองที่ดินเขากระโดงฟ้องการรถไฟและกรมที่ดินเจ้าพนักงานที่ดินตอนนั้นก็อ้างว่าอ๋อไม่มีอำนาจหน้าที่ในการสอบสวนเปรียบเทียบหรือว่าชี้ขาดการโต้แย้งสิทธิ์ระหว่างเอกชนกับหน่วยงานรัฐเลยตรงนี้มีคำพิพากษาศาลบุรีรัมย์ชัดเจนนะคะในปี 2555 มีเลยเพราะฉะนั้นมติของคณะกรรมการสอบสวนตามมาตรา 61 ที่ไม่เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ดินเขากระโดงเมื่อปี 67 ก็เลยเป็นมติที่มิชอบแน่นอน 3 ข้อเน้นๆแล้วทำไมกรมที่ดินน่ะถึงมาอ้างเหตุผลแตกต่างจากเมื่อก่อนที่เคยอ้างล่ะงานนี้มีข่าวว่าแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมมีข่าวว่าบิ๊กอ้วนเนี่ยเตรียมจะรื้อขยะที่อยู่ใต้พรมแล้วงัดขึ้นมาสะสางให้เห็นผลไม่ช้าด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวจะเกิดขึ้นแล้วค่ะ
ครับ เอาเป็นว่าเมื่อไหร่ที่ไปยุ่งเกี่ยวกับเขากระโดงเนี่ยคือกล่องดวงใจของ ภูมิใจไทยแน่นอนพูดถึงบิ๊กอ้วนเนี่ยตอนนี้เวลาเรียกบิ๊กอ้วนเนี่ย
ค่ะ
บิ๊กจริงๆนะ คือก่อนหน้านี้ที่เรียกบิ๊กอ้วนเพราะว่าเอาก็เหมือนเรียกทหาร
ค่ะใช่
ไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหมบิ๊กทินใช่ไหมพี่อ้วนพอไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหมก็บิ๊กอ้วนนะ
บิ๊กอ้วน
ตอนนี้แม้ว่าจะไม่ได้เป็นรัฐมนตรีกลาโหมแล้วก็ยังบิ๊กอยู่ดีครับเพราะว่าขึ้นมาเป็นมท.1รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีแต่จริงๆ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยไม่ใช่สถานที่อื่นไกลตามเส้นทาง การเมืองของบิ๊กอ้วนภูมิธรรมเลย
เอาคุ้นเคยเหรอคะ
เพราะว่าตอนที่ไทยรักไทยชนะเลือกตั้งเมื่อปี 2544 เนี่ยครับคุณทักษิณขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีมหาดไทยคู่ใจของคุณทักษิณในยุคหนึ่งก็คือร้อยตำรวจเอกปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์ณวันนั้นเนี่ยคุณภูมิธรรมเวชยชัยนั่งเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
โอ
ถึง้ได้มี ความสัมพันธ์กับกระทรวงมหาดไทยตั้งแต่ที่
อืม
ก้าวเข้าสู่ งานทางการเมืองแรกๆด้วยซ้ำ
อันนี้คือคืนถิ่นเก่าเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วถ้าจะย้อนเส้นทางบิ๊กอ้วนเนี่ยหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์ 6 ตุลาคม 19 พี่อ้วนก็หนีเข้าป่าใช่ไหมครับออกมาอีกที 13 ปีไปทำงานอยู่ในแวดวง NGO จนกระทั่งคุณทักษิณชวนเข้ามาทำงานการเมืองนี่รวมๆแล้ว 30 กว่าปีแล้วนะ
อืม
บนถนนการเมืองถ้าย้อนไปไกลกว่านั้นคุณภูมิธรรมเนี่ยจบมัธยมศึกษาจากโรงเรียนทวีทาพิเศษ จบรัฐศาสตร์บัณฑิตจากจุฬา สมัยเรียนใน จุฬาเนี่ยครับก็ตั้งพรรคจุฬาประชาชน หลังจากที่ออกจากป่าก็มาทำงานมูลนิธิอาสาสมัครเพื่อสังคมนานอยู่ 13 ปี แล้วก็จับมือกับเพื่อนคนเดือนตุลาตั้งพรรคประชาธรรมแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จจนกระทั่งปี 2537 ร่วมงานกับคุณทักษิณทำโปรเจกต์ลับเตรียมจัดตั้งพรรคการเมืองเรียกกันเล่นๆว่าพรรคผี
อืม
แล้วก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างตอนปี 2542 ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยคุณทักษิณเป็นหัวหน้าคุณปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์เป็นเลขาธิการ
ค่ะ
พอปี 44 ไทยรักไทยชนะเลือกตั้ง คุณทักษิณเป็นนายกร้อยตำรวจเอกปุรชัยเป็นรัฐมนตรีมท.1 เนี่ยนะ
ค่ะ
บิ๊กอ้วนก็รับตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีมหาดไทยก็ถือว่าเป็นการเข้าถ้ำสิงครั้งแรกตั้งแต่ยุคร้อยตำรวจเอกปุรชัย ที่มีฉายาว่าไม้บรรทัดตอนนั้น
อา
แล้วก็คืนถ้ำสิงอีกครั้งหนึ่งคือ
โอ้โฮ
2568 ในฐานะมท.1 ตัวจริงแต่เนื่องจากว่า
ค่ะ อืม
บิ๊กอ้วนเนี่ย ท่านไม่ได้จบทางสายปกครอง หมายถึงว่าที่ไม่ใช่ข้าราชการประจำที่มาทางรัฐศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นจุฬาไม่ว่าจะเป็นธรรมศาสตร์หรือรามคำแหง
ค่ะ
สิงห์ทองสิงห์ดำสิงห์แดงใช่ไหมวันก่อนท่านบอกว่าจะสลายแล้วไอ้สี พวกนี้โดยเฉพาะ
<chuckles>
สีน้ำเงิน
สิงห์น้ำเงิน <chuckles>
สีน้ำเงินที่อยู่ในกระทรวงมหาดไทยก็จะสลายเช่นเดียวกันจะไม่มีแล้วเอาจับตาดูบทบาทของบิ๊กอ้วนนับจากนี้
เชื่อมือได้ใช่ค่ะ เออ โปรไฟล์ขนาดนี้ได้รับการไว้ใจจากเพื่อไทยขนาดนี้นะคะก็แน่นอนแหละว่าถ้าบิ๊กอ้วนน่ะคิดจะฟันใครอ่ะก็คงฟันไม่เลี้ยงอ่ะนะคะนี่คือหนึ่งในศึกแดงถล่มน้ำเงินที่ใหญ่หลวงมากจริงๆยังมีอีกศึกหนึ่งใหญ่เหมือนกันแต่ว่าช่วงนี้เงียบหัวสวค่ะคุณผู้ชมมีความเคลื่อนไหวมาอัปเดตกันจริงๆเดินหน้านะและหนักหน่วงด้วยนะคะเกมแดงถล่มน้ำเงินนี้ผ่านการคดีหัวสวข่าวตามหน้าสื่อเนี่ยเงียบๆไปหน่อยแต่ทางลึกของการดำเนินคดีเนี่ยไม่เงียบเลยค่ะหน้างานหลักเนี่ยตอนนี้นะอยู่ในชั้นคณะอนุกรรมการสืบสวนและไต่สวนส่วนกลางก็คือคณะที่
ครับ
26 ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยแหละค่ะรับผิดชอบดำเนินคดีตามพรปว่าด้วยการได้มาซึ่งสวล่าสุดก็ต้องบอกว่าอยู่ในขั้นตอนเรียกสอบล็อต8แล้วจ้ะล็อตที่8นะคะเป็นทั้งพยานและผู้ที่เข้าข่ายกระทำความผิดก่อนหน้านี้นะคะคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนออกหมายเรียกหรือว่าหนังสือแจ้งข้อกล่าวหาและแจ้งให้มารับทราบข้อกล่าวหาก็ร่อนไปทั้งสวและบุคคลที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะสสรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยรวมแล้วเนี่ยก็7ล็อต7ล็อตนี้ก็162คนแล้วนะคะณตอนนี้มีการเรียกล็อตที่8ค่ะล็อต8เนี่ยมี7คน เกี่ยวข้องกับขบวนการหัวมีเส้นทางการเงินเชื่อมโยงค่อนข้างจะชัดเจนด้วยเกี่ยวพันกับขบวนการหัวสว24จังหวัดมีเส้นเงินด้วยนะคะเป็นความสัมพันธ์ใกล้ชิดที่เกิดขึ้นกับคนการเมืองจากพรรคการเมืองใหญ่ค่ะล็อต8เนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนเรียกพยานและผู้ถูกกล่าวหากลุ่มนี้เข้ามาให้ปากคำ3จากทั้งหมด7สัปดาห์นี้จะเรียกที่เหลือแต่ว่า3รายเนี่ยคือเขาให้การไปเขาก็ให้การแบบภาคเศษนะคะบอกว่ามีธุรกรรมโอนเงินกันจริงๆโอนจริงแหละแต่โอนเรื่องทั่วๆไปโอนไปเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกระบวนการเลือกสวเขาตอบแบบนี้สำหรับกระบวนการตรวจสอบพยานหลักฐานในกลุ่มที่ถูกออกหมายเรียกไปก่อนหน้านี้แล้วก็ทยอยเข้ารับทราบข้อกล่าวหานะคะคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนเนี่ยเขาได้ข้อสรุปสำนวน เสนอไปที่สำนักงานกกต.รวมถึงเลขาธิการกกต.ก็ส่งไปเนี่ยจำนวนหนึ่งแล้วจะได้ไปเข้าสู่ขั้นตอนเสนอสำนวนไปยังคณะอนุกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดปัญหาหรือข้อโต้แย้งพอส่งไปจากนั้นอนุกรรมการก็จะส่งเรื่องให้กกต.ชุดใหญ่ได้ชี้ขาดสมมุติว่ากกต.ชุดใหญ่เห็นว่าข้อกล่าวหามีมูลปั๊บเนี่ยส่งฟ้องต่อศาลฎีกาเลยค่ะและผู้ที่ถูกกล่าวหาต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวในทันทีเลยนะคะมีรายงานจากกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI รายงานมาว่าสำนวนคดีหัวสวในส่วนที่คณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนรับผิดชอบที่เป็นไปตามพรป.ว่าด้วยการเลือกสวเนี่ยจะครบเวลา1ปีก็คือวันพุธนี้แล้วเหมือนกันพุธที่9กรกฎาคมที่จะถึงนี้ละค่ะสมมุติว่ากกต.ชุดใหญ่อ้าวก็ยังไม่ชี้มูลพอถึงวันที่9ก็ยังไม่ชี้มูล DSI อาจจะถือว่านี่คือพ้น1ปีไปแล้วนะก็อาจจะตัดสินใจแจ้งข้อหาฟอกเงินเลย แจ้งฟอกเงินเลยโดย DSI เนี่ยแหละกับสวและบุคคลที่เกี่ยวข้องที่มีหลักฐานค่อนข้างจะชัดเจนเดินหน้าเลยดำเนินคดีอาญาฐานฟอกเงินในส่วนที่ DSI มีอำนาจรับผิดชอบหน้าที่ได้เลยนะคะ
ครับฉะนั้นเกมเหล่านี้ก็ยังคงเดินต่อเนื่องนะอย่างที่บอกตราบใดที่การเปลี่ยนแปลงรัฐบาลยังไม่ได้เกิดขึ้น
ใช่ ค่ะ
ขั้วฝ่ายค้านขั้วรัฐบาลยังเป็นแบบนี้คู่รักคู่แค้นอย่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยแยกทางกันออกไปแล้วเนี่ยก็ยังเดินหน้าต่อไปในขณะเดียวกันก็อาจจะมองว่าเป็นแดงถล่มน้ำเงินบวกส้มได้อีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ว้าย
ข้อเสนอของพรรคประชาชนที่พร้อมจะยกมือให้กับนายก ชั่วคราวถ้าจะขึ้นมาทำหน้าที่ตามเงื่อนไขแม้ว่าสีส้มเขาจะไม่ได้บอกว่าเขาจะยกให้นายกคนไหนนะแต่เพื่อไทยจะตีความชัดเจนแล้วว่าน่าจะเอ็นเอียงไปในทาง
ค่ะ
หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินมากกว่ายังมาประกอบกับข่าวเรื่องว่าหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยคุยกับสสบางคนในพรรคประชาชนซึ่งก็ยังมีข้อมูลโต้แย้งกันอยู่ว่าตกลงคุยกันเรื่องอะไรกันแน่ต่อไปนี้คือข้อสังเกตดีลลับส้มกับน้ำเงินคือต้องบอกว่าการพูดคุยกันของคนการเมืองไม่ใช่เรื่องผิดนะครับถ้าหากว่าไม่ได้มีการตกลงกันทำอะไรบางอย่างที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายมันเป็นเรื่องปกติมากๆนะใครจะเจอกับใครแล้วที่ผ่านมาก็มีข่าวคุณธนาธร
ค่ะ
บินไปพบอดีตนายกทักษิณช่วงใกล้เลือกตั้งปี 66 คาดว่าตอนนั้นก็น่าจะมีการพูดคุยเจรจาเรื่องตั้งรัฐบาลร่วมกันแต่สุดท้ายเพื่อไทยก็ตัดสินใจไปตั้งรัฐบาลข้ามขั้วแต่หลังจากนั้นเนี่ยคุณธนาธรก็ไม่ได้โจมตีเพื่อไทยมากเท่าที่ควรถ้าสังเกตนะแต่กลับแสดงท่าทีในเชิงเข้าใจสถานการณ์ เกิดคำถามว่านี่เป็นสาเหตุที่ทำให้พรรคส้มถูกมองว่าต่อยไม่สุดหมัดในการทำหน้าที่ฝ่ายค้านหรือไม่ แต่ต่อมาก็ยังมีข่าวผู้นำจิตวิญญาณพรรคส้มพบกับผู้นำจิตวิญญาณพรรคสีน้ำเงินในช่วงก่อนยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีแพทองธารเนี่ยนะครับหลังจากปล่อยให้พรรคเพื่อไทยบริหารประเทศมายาวเกือบ2ปีก็เกิดคำถามอีกว่านี่เป็นสาเหตุที่ทำให้พรรคส้มเปลี่ยนแผนไม่ยื่นซักฟอก10รัฐมนตรีแต่มายื่นซักฟอกนายกแพทองธารคนเดียวหรือไม่ เพราะว่าถ้ายื่น10รัฐมนตรีเนี่ยจะมีรัฐมนตรีของภูมิใจไทยอยู่ในรายชื่อนั้นด้วย ต่อมาก็มีข่าวลือดิวลับช่วยเคลียร์คดีมาตรา112ของ44สส พรรคส้มและจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยมีข่าวแกนนำพรรคส้มพบปะคุณอนุทินก็ปรากฏชื่อคุณโรมคุณไอซ์ มีข่าวลือพูดคุยกันหลากหลายรวมถึงดิวลับในบางเรื่อง ก็ตามข่าวพบกันมาแล้ว1ครั้งที่ทั้งสองท่านก็ออกมายอมรับถูกไหมครับแต่ว่าจะมีใครอีกไหมก่อนหน้านี้กี่รอบอันนี้อาจจะยังเป็นคำถามอยู่
ค่ะ อืม
เกิดคำถามว่ามีการพูดคุยถึงเรื่องการจับมือกันพลิกขั้วตั้งรัฐบาลแข่งกับเพื่อไทยหรือไม่สีส้มเขาออกมาปฏิเสธแล้วไม่ได้มีการคุยเรื่องนี้เลยหรือถ้ามีการพบกันก่อนที่พรรคภูมิใจไทยจะย้ายข้างมาเป็นฝ่ายค้าน มีความเป็นไปได้ว่าเกี่ยวข้องกับความร่วมมือในการปฏิบัติการถล่มประกันสังคมกรณีซื้อตึกสกายไนน์แต่เป้าอยู่ที่คุณสุชาติคู่แค้นทางการเมืองในภาคตะวันออกไม่ใช่การตรวจสอบเสนาบดีกระทรวงแรงงานของภูมิใจไทยยุคปัจจุบัน เพราะว่าเรื่องนี้มันต้องย้อนกลับไปรัฐมนตรีท่านที่แล้ว
อ๋อ ใช่
คือคุณสุชาติเอาละการพบปะกันไม่ใช่เรื่องแปลกนะแต่ว่าพรรคการเมืองพอไปพบแล้วเนี่ยหลังจากนั้นมันก็จะมีคำถามตามมาในการ
ค่ะ อืม
ปฏิบัติหน้าที่ของตนว่าเต็มที่หรือเปล่าโดยเฉพาะสีส้มในฐานะฝ่ายค้านเคยถูกกล่าวหาทั้ง กับต่อยไม่สุดหมัดกับเพื่อไทย
ค่ะ
ตอนนี้มีข่าวพบกับ พรรคภูมิใจไทยมันจะส่งผลกระทบต่อการทำหน้าที่หรือไม่อันนี้เป็นข้อสังเกต
คือพรรคส้มก็พยายามจะอธิบายแหละว่าเหตุผลที่ไปเจอกับคุณอนุทินนั้นคืออะไรนะคะแต่แน่นอนคนที่เขาอยู่ฝั่งตรงข้ามเขาก็ไม่เชื่อแล้วเขาก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามได้แต่การตั้งคำถามนั้นจะต้องไม่รุนแรงเกินไปภาพที่เห็นล่าสุดในโซเชียลเนี่ยมันทำให้คนตกอกตกใจนะว่าคุณต้องใช้คำกันขนาดนี้เลยเหรอเป็นศึกที่เกิดขึ้นระหว่างสสไอซ์กับคุณไผ่ลิกค่ะคุณเป็นคุณไผ่ให้หน่อยสิ
ครับ คุณไผ่โพสต์ว่า
คุณไผ่ต้องเริ่มตั้งคำถามก่อน
คุณไผ่โพสต์ใน Facebook ว่าทำไมคุณไอซ์
เดี๋ยวเราสลับกัน ค่ะ
ไม่ไลฟ์สด
เออ
เพราะว่าคุณไอซ์เนี่ยเป็นคนที่ผลักดันการ
ค่ะ
ไลฟ์สดตอนประชุมกรรมาธิการอย่างมาก
อืม
คุณไผ่ก็เลยออกแนวเสียดสีไปโพสต์ปรากฏว่าคุณไอซ์มาตอบว่ายังไง
ค่ะ เม้นเลยค่ะถามจริงๆคุณไผ่ลิกใช้มันสมองที่พอมีอยู่เนี่ยคิดไม่ออกจริงๆเหรอคะว่าความแตกต่างระหว่างมื้ออาหารที่ใช้เงินส่วนตัวจ่ายเนี่ยกับการประชุมกรรมาธิการที่พิจารณางบประมาณมาจากเงินภาษีประชาชนเนี่ยใช้ค่าเบี้ยประชุมกับค่าอาหารจากเงินภาษีมันต่างกันยังไงแปลกใจนะที่คนเป็นสสมาหลายสมัยแยกแยะเรื่องนี้ไม่ออกอ่ะ แค่คิดอีกทีเอาจริงๆก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่อ่ะ
คุณไผ่มาตอบที่คุณไอซ์มาคอมเมนต์บอกว่าถ้าคุณไปคุยเรื่องอื่นไม่เป็นไรแต่คุณไปคุยเรื่องการปิดด่านและการติดต่อเนี่ยตั้งแต่ยังเป็นรัฐบาลแต่ถ้าคุณเป็นสสมันก็ติดตัวคุณอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะตอนไหนสมองผมมีหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ผมไม่เอาความคิดของผมว่าถูกต้องคนเดียวเอาเป็นว่าสันดานผมดีก็แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บอกว่าแล้วถ้ามันเป็นเรื่องตั้งรัฐบาลจริงเนี่ยมันจะไม่เกี่ยวกับผลประโยชน์ของประชาชนได้ยังไง
คุณไอซ์ตอบเลยค่ะตอบว่าถ้าสันดานดีจริงอ่ะป่านนี้เขาก็ตั้งเป็นรัฐมนตรีไปแล้วมั้ง นี่เราต้องใส่อารมณ์ไปด้วยขนาดนี้ใช่ไหมเนี่ย
คุณไอซ์พูดอย่างนี้เหรอ คอมเมนต์
จริงเม้น
ตามน้ำเสียงมาตามภาษา
ค่ะ
ส่วนคุณไผ่บอกว่าตอบได้แค่นี้จริงๆหรือครับแล้วก็บอกว่าการที่คุณมาด่าคนอื่นไม่มีสมองโดนบ้างอย่าดิ้นไปทางอื่นสิเมื่อพูดว่าจะโปร่งใสก็ควรจะทุกเรื่องไหม นะนี่
ในระหว่างนี้
มี
<laughs> มีตัวละครเพิ่ม
คุณวันอยู่บำรุงก็เป็น
<laughs> ค่ะ
คู่แข่งในเขตเดียวกันกับคุณไอซ์ใช่ไหมบางบอนใช่ไหม
ค่ะ ใช่
บอกนี่ถ้าผมโพสต์แบบนี้นะผมทัวร์ลงยับไปแล้ว คุณวันมาช่วยตรงนี้
<laughs>
แล้วจากนั้นคุณไผ่ก็แคปข้อความของคุณไอซ์เนี่ยครับมาโพสต์ในโพสต์ใหม่นะบอกว่าโพสต์แล้วไม่ลบนะชาวบ้านจะไม่เข้าใจรักชนกศรีนอกก็แท็กไปถึงคุณไอซ์อีกรอบหนึ่งคุณไอซ์ก็มาอีก
ค่ะ มีหรือจะไม่ตอบนะคะตอบว่าสันดานดีหรือไม่ดีต้องให้คนอื่นเขาชมนะคะคนดีๆที่ไหนไม่มีใครเข้ามานั่งยกยอปอปั้นตัวเองให้คนอื่นพูดดีกว่าไม่ลบน่ะดีแล้วค่ะคนเขาจะได้เข้ามาขำไงหางแถวอย่างคุณไผ่มีอะไรต้องกลัว แล้วถ้าจะแปะให้ถูกบริบทไม่บิดเบือนบทสนทนาแปะเต็มๆแบบนี้เลยจ้ะ
ครับเอ้าหลังจากมีสงครามทางโซเชียลระหว่างคุณไผ่กับคุณไอซ์รักชนกแล้ววันนี้ทั้งสองท่านก็ปรากฏตัวที่สภานะคุณ
ค่ะ
ไผ่
กำลังช็อกกับคำพูดเขาอยู่ใช่ไหม
คุณไผ่ก็เลยมาขยายความเพิ่มเติมบอกอยากจะรู้เขาไปคุยอะไรกันได้ยินมาหลายเรื่อง
ค่ะ
ไปจัดตั้งรัฐบาลแลกเปลี่ยนอะไรกันหรือไม่หรือเคยได้ยินมาเหมือนกันเรื่อง44สส อันนี้เป็นเรื่องที่เรากังวลใจนะถ้าจะไปคุยกันเรื่องเหล่านี้นะเอาฟังคุณไผ่ครับ
ก็ไม่ได้มีอะไรครับก็อยากจะเห็นว่าอยากจะรู้ว่าจริงๆอยากรู้เฉยๆว่าเขาไปคุยอะไรกันเพราะได้ยินมาหลายเรื่องว่าไปจัดตั้งรัฐบาลหรือว่าไปมีการแลกเปลี่ยนอะไรกันหรือเปล่าก็เลยโพสต์ไปแบบนั้น
อืม
ครับผมว่าก็แบบที่เขามา
อืม
ไงก็ไปกันครับไม่ได้มีอะไร
อืมประเด็นมาพาดพิงเรื่องรัฐมนตรีเนี่ยเราติดใจไหม
ไม่ติดใจครับก็คนเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับก็ผมเขียนว่าพูดไปได้แค่นี้ก็
อืม อืม
เราก็ว่าไปไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม เห็นว่า ทำกรรมาธิการงบด้วยกันด้วยนี้จะทำงานด้วยกันได้ไหมนี่
ปกติครับเฉยๆครับผมว่าเขียนมาจริงๆตอนแรกเราเขียนมาเบาๆนะ
อืม อืม
แต่เขามาแรงก่อน
คุณไผ่บอกผมเบาๆก่อนแต่เขามาแรง
อ๋อ ค่ะ
นะแล้วแกก็ปูดว่าไปคุยกันเรื่อง 44 สส
อืม
ของพรรคประชาชนด้วยหรือไม่
โอ้ วันเดียวกันนี้ก็เจอคุณไอซ์ด้วยเช่นเดียวกันเสียดายที่ไม่ได้เจอจังหวะเดียวกันนะคะ
คุณไอซ์ว่ายังไงบ้าง
คือตอนแรกคุณไอซ์เนี่ยพยายามจะบอกเฮ้ยมันไร้สาระมากเราไม่สัมภาษณ์เรื่องนี้ดีกว่า แต่นักข่าวก็ขอหน่อยเถอะ คุณไอซ์ยังพูดเลยนะคะว่าอยากให้ช่างมันเถอะนะมันไร้สาระอ่ะ ส่วนที่มาถามว่าจะทำงานในกรรมาธิการงบได้ไหม คุณไอซ์ตอบว่าจริงๆคุณไผ่ก็ไม่ค่อยมาทำงานอยู่แล้วนะ มาเซ็นชื่อแล้วก็หายไปแล้วเนี่ย ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับเรื่อง 44 สสด้วย ฟังจังหวะนี้ค่ะ
ว่า มัน คือช่างมันเถอะมันไร้สาระ ทำงานกันได้ในที่นี้หมายถึงเรื่องอะไรคะเพราะว่าจริงๆคือคุณไผ่ก็ไม่ค่อยมาทำงานอยู่แล้วนะมาเซ็นชื่อแล้วก็หายไปแล้วเนี่ย ไปค่ะไปเรื่องต่อไปกันดีกว่า พอแล้ว
คุยเรื่องอื่นเรื่องสส44 คนอะไหม
ไม่มีค่ะไม่มีจริงๆไม่มีค่ะพี่ แล้วเป็นแบบที่บอกไปเลย คือเอาจริงๆคือไม่โกหกคุยอะไรก็คือบอกตรงๆไปคุยเรื่อง call center จริงๆ
โอ้โหดูเดือดนะคือเรื่องเนี่ยเริ่มมาจากคุณทอมเครือโสพลก็
นะ ค่ะ
เพื่อนสนิทคุณอนุทินเปิดเผยในรายการทีวีบอกว่าเป็นคนนัดคุณโรมคุณไอซ์ไปเจอกับคุณอนุทิน
เป็นตัวกลางอะเหรอ
นั่นแหละแล้วมันก็มาสอดรับกับเรื่องว่าพรรคประชาชนเสนอฝ่าทางตันประเทศพร้อมที่จะยกมือโหวตให้นายกคนไหนที่ทำตามเงื่อนไขที่พรรคประชาชนต้องการทีนี้คุณเท้งก็อาจจะพูด ให้น้ำหนักไปในเชิงที่ทำให้คนเข้าใจว่า จะยกให้กับคุณอนุทินแม้ว่า
ก็มันเป็นจังหวะฝ่ายค้านเขาเจอกันพอดีด้วยไง
ใช่ แม้ว่าในแถลงจะไม่ได้บอกว่าจะยกให้กับใครแต่พอเพื่อไทยเขามอง
ค่ะ อืม
ไปในทางนั้นเนี่ยคุณไผ่ในฐานะพรรคกล้าทำ แล้วก็ชัดเจนว่าใกล้ชิดเพื่อไทยก็เลยสวนกลับ
ค่ะ
คุณไอซ์ก็เลย ก็ สมน้ำสมเนื้อนะ
ได้คู่ปรับคู่ใหม่ละ <chuckles> ค่ะ
คู่นี้คุณไผ่กับคุณไอซ์นะครับเดี๋ยวรอดูเขาจะทำงานในกรรมาธิการงบประมาณกันได้ต่อไปหรือไม่เอาละครับเดี๋ยวพักกันครู่เดียวช่วงหน้าดูผลจากการลงพื้นที่ของกรรมาธิการความมั่นคงไปที่ด่านอรัญญประเทศ
ค่ะ
จังหวัดสระแก้วเนี่ยนะครับสสรังสิมันต์โรมก็ มีข้อเรียกร้องเข้ามาจากผู้ประกอบการมากมายว่าปิดด่านเนี่ยมัน เสียหายทางเศรษฐกิจจริงๆนะคุณโรมก็เลย ฝากให้รัฐบาลพิจารณาด้วยแล้วถ้าจะแก้เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เรื่องการปิดด่านก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ตรงนี้ช่วงหน้ากลับมาติดตาม
ค่ะ